It's not a game, it's a rage thing.
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคครับผมสวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับโซเรียนั่นเองวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาแนะนำเจ็ดอันดับสมาร์ทโฟนที่น่าซื้อและก็น่าใช้มากๆในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ นี้ครับซึ่งในแต่ละรุ่นนะครับผมน่าซื้อมากๆเลยครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างที่น่าสนใจครับผมไปกันเลยครับ อันดับที่ เจ็ด Xiaomi Poco เอฟ ทู Pro ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆครับผมในเรื่องของสเปคนะครับถือว่าจัดเต็มมากๆครับ รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยที่เป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับต่อมาในเรื่องของ CPU เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon แปดหกห้า ความเร็ว สองจุดแปดสี่ GHz ครับ เล่นเกมนี่คือลื่นไหลแน่นอนครับต่อมาในเรื่องของหน่วยความจำนะครับรุ่นนี้จะให้แรมมา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับและกล้องหลังนะครับผมจะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกันครับ หกสิบสี่ ล้านบวก ห้า ล้านบวก สิบสาม ล้าน แล้วก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า ครับ กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ ต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบ วัตต์นั่นเองครับ และราคาของเครื่องนี้นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่ หก Realme V ห้า ห้า จี ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทาง Realme ครับ ซึ่งรองรับ ห้า จี ครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับราคาเนี่ยจะถูกมากๆเลยครับ และรุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด หกจุดห้า นิ้วครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ ต่อมาในเรื่องของ CPU นี้ผมจะใช้เป็น Dimensity เจ็ดสองศูนย์ ห้า จี ครับ ซึ่งเป็น CPU จากฝั่งของ MediaTek นั่นเองครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ GHz ครับต่อมาในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้ใช้แรมมา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ และกล้องหลังนะครับผมจะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกันครับ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้าน และก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเองครับ และต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบ วันครับและราคานะครับผมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐครับ ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ หกพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ อันดับที่ ห้า Samsung Galaxy M สามสิบเอ็ด ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจไม่แพ้รุ่นอื่นเลยครับ เพราะว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้วครับ ต่อมาในเรื่องของ CPU นะครับผมจะใช้เป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง ครับ ซึ่งเป็น CPU จากทาง Samsung เองเลยครับ ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสาม GHz ครับ ในส่วนของหน่วยความจำรุ่นนี้จะให้แรมมา หก กิก รอม หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของกล้องหลังครับผมจะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ครับ หกสิบสี่ ล้านบวก แปด ล้านบวก ห้า ล้านแล้วก็บวกอีก ห้า ล้านพิกเซล f เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ และแบตเตอรี่นะครับผมรุ่นนี้ใช้ความจุมาที่ หกพัน มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นั่นเองครับ และราคาของรุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่ สี่ OPPO A เจ็ดสอง ห้า จี ครับ รุ่นนี้นะครับผมถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆเช่นกันครับ เพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับ ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยครับ รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ ไอ พี เอส อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ครับ ต่อมาในเรื่องของ CPU นะครับ รุ่นนี้จะใช้เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดสองศูนย์ ห้าจี ครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ แต่ในส่วนของหน่วยความจำนะครับผมรุ่นนี้จะให้แรมมา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ และกล้องหลังเองเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สาม เลนส์ครับ สิบหก ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้านพิกเซล f สองจุดสอง ครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่ขนาด สี่พันสี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองครับ และราคานะครับผมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า เหรียญสหรัฐครับ ถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้นะครับยังไม่ได้เข้าไทยอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ อันดับที่ สาม Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ครับ รุ่นนี้นะครับผมถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ครองแชมป์มือถือที่น่าซื้อเนี่ยอยู่ประมาณหลายเดือนเหมือนกันครับ เพราะว่ารุ่นนี้เองเนี่ยผมจะมาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Super AMOLED Plus ด้วยนั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของ CPU นะครับ รุ่นนี้จะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ รุ่นนี้นะครับถือว่าเล่นเกมเนี่ยได้สบายเลยครับ ต่อมานะครับในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้จะให้แรมมา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับ และกล้องหลังนะครับจะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ครับ หกสิบสี่ ล้านบวก สิบสอง ล้านบวก ห้า ล้าน แล้วก็บวก ห้า ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองครับ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับผมจะให้ความจุมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งจะรองรับ fast charge เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองครับ และราคาล่าสุดนะครับผมใน Lazada เนี่ยจะขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่ สอง Realme X ห้าสิบ ห้า จี ครับ รุ่นนี้นะครับผมเป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับ ห้าจี ที่น่าสนใจมากๆเช่นกันครับ เพราะว่ารุ่นนี้เองนะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้วครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวครับ ต่อมาในเรื่องของ CPU นะครับผมรุ่นนี้จะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ CPU รุ่นนี้เนี่ยเล่นเกมได้แน่นอนครับ สบายๆเลยครับ ต่อมาในเรื่องของหน่วยความจำนะครับรุ่นนี้จะให้แรมมา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ และกล้องหลังนะครับผมจะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ครับ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก สอง ล้าน และก็บวก สอง ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้าเป็น สอง เลนส์ครับ สิบหก ล้านบวก สอง ล้านพิกเซลนั่นเองครับ แบตเตอรี่นะครับผมจะให้ความจุที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งจะรองรับ fast charge อยู่ที่ สามสิบ วัตต์นั่นเองครับ และราคานะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่ หนึ่ง Oneplus Nord ครับ รุ่นนี้นะครับผมเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยถือว่าได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากได้เช่นกันครับ รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้วครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Fluid AMOLED ครับ อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ ในส่วนของ CPU นะครับรุ่นนี้จะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะครับ ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ เล่นเกมเนี่ยแรงๆ ลื่นๆ แน่นอนครับ ต่อมาในเรื่องของหน่วยความจำนะครับ รุ่นนี้จะให้แรมมา แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับ กล้องหลังนะครับจะให้มา สี่ เลนส์ครับ สี่สิบแปด ล้านบวก แปด ล้านบวก ห้า ล้าน แล้วก็บวก สอง ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล บวก แปด ล้านพิกเซลครับ และต่อมาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับผม ซึ่งจะรองรับ fast charge ด้วยอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นั่นเองครับ และราคาเปิดตัวของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ โอเคครับผมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม โอเคครับ ยังไงเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ